บททดสอบความรักแท้คือความรู้สึกนี้ ข้อหนึ่ง เมื่ออยู่ห่างไกลกันความรักยังคงแข็งแกร่ง ความรักแท้นะคะ ไม่ใช่ว่าคนสองคนเนี่ยจะต้องแบบอยู่ด้วยกันทุกวันตัวติดกันทุกวันหรือว่าเห็นหน้ากันทุกวันนะคะ ถึงจะเกิดความรักแท้ แต่บททดสอบความรักแท้เนี่ยหมายความว่าเมื่อคนสองคนเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างไกลกันอาจจะอยู่คนละประเทศ อีกคนนึงอาจจะทำงานประเทศนึง คนนึงอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ หรือว่าอยู่ข้ามจังหวัดกันเลย แต่ความรักยังคงส่งถึงกันได้ เพราะว่าความรักนะคะเป็นคลื่นพลังงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกแบบว่าคุณรักเขาใช่ไหมคะ คุณส่งคลื่นพลังงานความรักเนี่ยไปให้แฟนคุณ แฟนคุณก็สามารถสัมผัสรับรู้ได้นะคะ อย่างเช่นเวลาที่คุณเนี่ยกำลังคิดถึงแฟนคุณอยู่ใช่ไหมคะ คุณกำลังที่จะหยิบโทรศัพท์โทรหาแฟนคุณ แล้วแฟนคุณโทรมาพอดี นั่นแหละก็คือคลื่นพลังงานที่คนสองคนเนี่ยสามารถส่งถึงกันได้ ดังนั้นบททดสอบความรักแท้ก็คือการที่คนสองคนอยู่ห่างไกลกัน แต่ความรักยังคงแข็งแกร่งแล้วก็รักกันทุกวันนั่นเองค่ะข้อสอง เมื่อคุณรู้สึกรักเขาในทุกเซลล์ทุกชีพจรของร่างกายคุณนะคะ ความรักแท้เนี่ยเป็นบททดสอบอีกอย่างนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคบใครสักคน คุณมีแฟนมีสามี แล้วคุณรู้สึกรักเขามากๆเลยนะคะ แบบว่าความรักเนี่ยมันแผ่ซ่านผ่านแบบว่าเส้นเลือดชีพจรหรือว่าร่างกายของคุณเนี่ย คุณรู้สึกแบบว่าไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจจากผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนนี้ได้ คุณรักเขาแบบว่าแบบรักมากๆ รักแบบลึกซึ้งมากๆ ความรักแท้นะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆเลย คุณจะสามารถสัมผัสรับรู้ได้แหละว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนคนนี้คือความรักที่แบบบริสุทธิ์มากๆสำหรับคุณ ดังนั้นแล้ว คุณจะสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวคุณคุณเองนั่นเองค่ะข้อสาม เมื่อคุณรู้สึกรักเขาในทุกลมหายใจของคุณ ความรักแท้เนี่ยสามารถทดสอบได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณเนี่ยรู้สึกรักใครสักคน คุณจะคิดถึงเขาทุกลมหายใจ รักเขาทุกลมหายใจนะคะ อย่างเช่น คุณกับแฟนคุณเนี่ยต้องอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมคะ ไม่สามารถที่จะเจอกันได้ ไม่สามารถที่จะสัมผัสซึ่งกันและกันได้ ความรักแท้นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณสองคนเนี่ยจะตัวติดกันตลอดเวลา แต่บททดสอบก็คือว่าคุณสองคนอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้เจอกันนะคะ แต่คุณสองคนเนี่ยยังคงไว้ใจเชื่อใจกัน ไม่เคยนอกใจกันเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วนะคะ ความรักแท้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยต้องอยู่ด้วยกันทุกวันเห็นหน้ากันทุกวัน คุณลองทดสอบดูสิคะว่าเวลาที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กัน คุณคิดถึงเขามากหรือเปล่า คิดถึงแบบว่าเอ้ยคิดถึงมากๆเลยอยากเจออยากสัมผัสอะไรแบบนี้นะคะ ลองทดสอบดูนะคะ ข้อสี่ เมื่อคุณสามารถสัมผัสได้ถึงความรักผ่านหัวใจ และจิตวิญญาณของคุณ สมมุติว่าคุณกับแฟนคุณนะคะ อยู่ห่างไกลกันมากๆเลยนะคะ คุณสามารถสัมผัสได้แล้วว่าเอ้ย ความรักครั้งเนี้ยเป็นเป็นความรักที่แท้จริง คุณรู้สึกว่าเอ้ยเอ่อไม่มีใครเนี่ยจะมาแทนที่คุณคนนี้ได้ ไม่มีใครอีกแล้วที่จะเหมือนคนคนนี้นะคะ คุณจะรู้ได้เลยนะคะว่าความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่แท้จริงแตกต่างกับความรักที่ไม่แท้จริง ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอมาก่อนใช่ไหมคะ อย่างเช่น รู้จักกับผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งทั้งๆที่เขาก็ดีกับคุณมากมาย แต่คุณไม่รู้สึกผ่านหัวใจและจิตวิญญาณของคุณว่าคนคนนี้คือรักแท้ ดังนั้นแล้วเราเนี่ยจะรู้ได้เองนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะตอบแทนคุณได้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คนนี้คือรักแท้สำหรับคุณหรือเปล่า มีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถตอบหัวใจตัวเองได้ว่าคนคนนี้คือรักแท้ของคุณไหม ลองเช็คดูสี่ข้อนี้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะว่าคุณเจอคนคนนั้นแล้วหรือยังค่ะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ